ค่าคาเฟอีนจะ เพิ่มขึ้น จะลดลงค่ะเมื่อเราคั่วเข้ม เพราะว่าปริมาณคาเฟอีนที่อยู่ในโรบัสต้าจะมากกว่าอาราบิก้า แต่โรบัสต้าเมื่อผ่านความร้อนไปเรื่อยๆเนี่ย นะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีการซื้อมาจากภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งเป็นกาแฟที่มีชื่อในกาแฟของไทย
นี่คือกาแฟ เอาน้ำกาแฟมาขึ้นรูป
เราก็จะเอาเข้าขั้นตอนที่ 7 นะคะ ขั้นตอนที่ เราเรียกว่านวัตกรรมก็คือขั้นตอน แล้วก็
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเราในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเข้าใจหรือ ค้นหาคำตอบของ 8 ขั้นตอนนะครับ ในกระบวนการผลิตกาแฟโซคิวกาแฟก้อน freeze dry แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ และเข้าใจว่ามันแตกต่างจากกาแฟ spray dry อย่างไรนะครับ ก็หวังว่าจะให้การสนับสนุนกันต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
สำหรับข้อดีของโซคิว ผู้ที่ชอบบริโภคกาแฟเขาจะได้ประโยชน์อะไรหรือว่าจะได้ความพิเศษยังไงจากกาแฟโซคิวของเราบ้าง
เนื่องจากว่ากาแฟ freeze dry ของเราอะนะครับ ใช้กระบวนการความเย็นเหมือนที่เห็นนะครับในการผลิตเนี่ยมันก็เลย เก็บล็อกความเป็นกาแฟได้มากกว่ากาแฟที่เป็น spray dry หรือกาแฟผงค่อนข้างสูงครับล็อกได้ถึง 93-97% ครับผม
และในเรื่องของรสชาติก็คือจะคงความ
เป็นกาแฟได้มากกว่า
อยากให้พูดถึงเรื่องที่วันนี้เรามาเปิดในโรงงานวันนี้หน่อยอะค่ะว่า เรื่องของการผลิตขั้นตอนต่างๆให้ผู้บริโภคได้ไว้ใจแล้วก็วางใจว่าทุกขั้นตอนการผลิตของเราก็คือได้มาตรฐาน
ครับ
ก็อย่างที่ทุกท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานเรานะคะ แล้วก็ดูสายการผลิตของเราตั้งแต่ขั้นตอนที่ 1 จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรามีมาตรฐานการควบคุม เรามีขั้นตอนของการตรวจสอบนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ทุกอย่างถูกการคัดสรรแล้วก็คัดเลือกมาแล้วว่าเหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะ เราเชื่อมั่นว่านวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยนะคะ จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ในเรื่องของความสดแล้วก็รสชาติได้อย่างที่ทุกท่านต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ
การตลาดในปีนี้แล้วก็เป็นในปีหน้าเราวางไว้ยังไงบ้างคะ
เราเริ่มจากจริงๆถ้าเรื่องของเรามองถึงเรื่องของช่องทางความแตกช่องทางการจัดจำหน่ายก่อนนะครับว่าที่แรกที่เราจัดจำหน่ายก็คือ Lotus แล้วก็ทางออนไลน์ Shopee Lazada นะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆปัจจุบันเราเริ่มขยายเข้าไปอยู่ใน ฟู้ดแลนด์นะครับและเร็วๆนี้ก็คงจะไปทั่วประเทศผ่านช่องทาง Modern Trade ต่างๆนะครับรวมถึง Traditional Trade ครับ
ในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดเราจะเข้ามาเป็นส่วนแบ่งการตลาดจากกาแฟเจ้าอื่นๆยังไงบ้างคะกี่เปอร์เซ็นต์
เราคาดหวังแค่ 1% นะครับคือเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ160ล้านบาท เนื่องจากว่าตลาดกาแฟสำหรับ สำเร็จรูปนะครับมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 16,000 ล้านเราคาดหวังเพียงแค่ 1% เองครับ160ล้านก็ค่อยไปทีละก้าวครับแล้วคาดหวังว่าจะเป็น ทุกคนอยากเป็นที่1ครับเราก็อยากเป็นที่1แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกาแฟ freeze dry ก่อนที่เราจะก้าวเป็นที่1ให้ได้ครับ
คาดการณ์ไว้ว่าจะเติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
คาดการไว้ว่าจะเติบโตขึ้นอย่างน้อยนะครับก็ประมาณ 7% ต่อปีตัวเลขนี้มาจากไหนมาจากการที่ว่าตลาดกาแฟ freeze dry ของโลกครับมีการเติบโตขึ้นประมาณปีละประมาณ 7% ครับปัจจุบัน
เพิ่มเติม
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามี 3 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออเมริกาโน่แล้วก็ 3 in 1 แล้วก็มอคค่านะคะ เราออกมาสู่ตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ลองดูก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของ R&D ทีมวิจัยของเรานวัตกรรมที่เรามีอยู่เราจะสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการผู้บริโภคที่ตอนนี้มีเทรนด์เรื่องของการทำดื่มกาแฟที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ เราคิดว่าอีกไม่นานเราจะมีสินค้าใหม่ๆออกมาให้ทุกท่านได้ลองชิมดูค่ะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับตัวกาแฟฟรีไดของเราผู้บริโภคที่ยังอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็อยากที่จะลองชิมลองทานสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างแล้วก็
ครับ ก็ฝากติดตามกาแฟโซคิวของเรานะครับก็ติดช่องทางการติดตามง่ายๆครับจะเป็น Facebook ของโซคิวส่วนช่องทางการ จัดซื้อนะครับหรือจัดจำหน่ายก็ โลตัสนะครับฟู้ดแลนด์ครับ Lazada Shopee นะครับแล้วก็เว็บไซต์ของเราเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับเราจะมี on air ทางทีวีในประมาณเดือนกรกฎาคมครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอา